ดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้คุณแม่ก็จะมาแนะนำเมนูนะคะง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีนะคะเช่นเดิมค่ะวันนี้เมนูแซ่บๆเลยค่ะจะพาไป เมนูแซ่บๆวันนี้ของคุณแม่ก็คือ ยำหมูสับไข่ชะอมค่ะหรือว่า ยำไข่ชะอมหมูสับนั่นเองค่ะยำไข่ชะอมหมูสับของเราก็จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะหรือมีวัตถุดิบนะคะมีวัตถุดิบก็จะมีน้ำกระเทียมดองค่ะแล้วก็จะมีหมูสับแล้วก็จะมีไข่ชะอมนะคะแล้วก็เครื่องยำตามธรรมชาติเลยค่ะเครื่องเครื่องยำโดยทั่วไปค่ะก็จะมีหอมซอยพริกแล้วก็จะมีต้นหอมซอยนะคะที่สำคัญก็จะมีเดี๋ยวเราจะต้องเจียวไข่ก่อนนะคะอ่าเจียวไข่ก่อนนะคะวัตถุดิบนะก็ง่ายๆสไตล์แม่น้องเกศินีจะพาไปแซ่บไปนัวกับเมนูนะคะยำค่ะวันนี้เมนูยำง่ายๆริมรั้วของเราเลยค่ะยำไข่ชะอมหมูสับค่ะยำไข่ชะอมหมูสับของเราวันนี้จะมีรสชาติแซ่บๆให้ท่านผู้ชมได้น้ำลายไหลกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ จากนั้นเมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเราก็มาทอดไข่ชะอมกันก่อนค่ะที่วัตถุดิบของเราจะต้องมีส่วนประกอบของไข่ชะอมด้วยใช่ไหมคะเราก็จะต้องมาทอดไข่ชะอมก่อนค่ะเดี๋ยวไข่ชะอมสุกแล้วเราก็ตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเท่านี้ก่อนค่ะเดี๋ยวคุณแม่ทอดไข่ชะอมให้เสร็จก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อเราเทไข่ลงไปแล้วก็ทอดไข่ชะอมนะคะทอดให้เหลืองจากนั้นเราก็นำขึ้นมาพักไว้แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นก่อนนะคะท่านผู้ชมเราเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูตอนหั่นค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาหมูมารวนกับน้ำให้มันสุกก่อนนะคะท่านผู้ชม ต้องทำให้มันสุกก่อน ทำหมูให้เขาสุกก่อนแล้วค่อยเอาไป ปรุงอาหารนะคะอันนี้คุณแม่ก็เอามารวน รวนกับน้ำให้สุกก่อนนะคะท่านผู้ชมให้หมูนุ่ม อ่าแล้วเราก็ เดี๋ยวเราก็พักไว้ ค่ะ ประมาณนี้ อ่า จากนั้น ก็พักเอาไว้เท่านี้ก่อน จากนั้นคุณแม่จะนำมาปรุงรสชาตินะคะ เราก็คุณแม่ก็จะใส่ พริกป่นไปเลยค่ะ ตามสไตล์แล้วแต่ท่านผู้ชมมากน้อยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้กำหนดนะคะ ใครชอบแซ่บหลายก็ใส่เยอะๆค่ะ ก็คุณแม่ลองเท่านี้ก่อนเนาะ กลัวเผ็ด อ่า ก็ จากนั้นก็ใส่ ใส่น้ำปลา ปลานิดนึง แม่ปรุงไว้แล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ใส่ลงไปนิดเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าหมูคุณแม่รวนด้วยน้ำปลาไว้ ค่ะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง น้ำตาลปี๊บ ค่ะ ก็ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป รสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม ค่ะ เราก็มาชิมรสชาติ เปรี้ยวหวานเค็ม แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองไปหน่อยค่ะท่านผู้ชม เจาะน้ำกระเทียมดองหน่อย น้ำกระเทียมดองลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ ใส่พริกลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม พริกขี้นกซอยนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะ ตรงนี้ แซ่บขนาดไหนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมค่ะ หอมซอยนะคะ ใส่หอมซอยลงไป อ่า ใส่หอมซอย อ่า จากนั้นก็คุณแม่ก็จะบีบมะนาว บีบมะนาวลงไป แล้วแต่ความแซ่บเลยค่ะ มันจะเปรี้ยวเยอะไหมเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เปรี้ยวเยอะ โอ้โห สีสันน่ากินทีเดียวค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แม่จะลองชิมดูก่อน ชิมดูก่อนนะคะ แซ่บยัง เอาให้ลูกชิมก่อน นะคะ เราอยากเติมอะไรอีกเปรี้ยวอีกไหม พอแล้วเหรอ อ่า ประมาณนี้ลูกบอกว่าเอาประมาณนี้ อ่า อ่า เปรี้ยวหวานเค็มอันนี้รสตามต้องต้องการเลยค่ะท่านผู้ชมรสชาติเนี่ย ชาติยำนะคะ วันนี้ยำไข่ชะอมหมูสับนะคะยำไข่ชะอมหมูสับของเราก็หลังจากนั้นเราก็ใส่ เอ่อ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่อันนี้ต้องคลุกเบาๆนะคะ ใส่ไข่ตอนท้าย ตบด้วยไข่ลงไป หั่นเป็น ชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็คลุกเคล้าเบาๆค่ะ คลุกเคล้าเบาๆ อ่า ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอย โรยด้วยต้นหอมซอย อ่า ก็ประมาณนี้ค่ะ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม อันนี้ยำนะคะ ยำหมูสับไข่ชะอมของเรา หรือยำไข่ชะอมหมูสับนั่นแหละค่ะ อย่างเดียวกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ สับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องเกศินี แล้วก็แม่น้องเกศินีด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พาไปแซ่บมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ